ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ยู บี ยู Cable ที วี นะครับ กับรายการ Zone Teen วันนี้ ผมสุภชัยไตรไทยธีระดำเนินรายการครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเยาวชนแกนนำของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนที่ดำเนินการในเรื่องของการรณรงค์งดเหล้านั่นเองนะครับ ซึ่งกลุ่มเยาวชนนี้มีชื่อว่า Power Teen ครับ แต่ชื่อเต็มๆนั้น รู้สึกว่าจะค่อนข้างยาวครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับน้องบอมหรือคุณสุวสันต์วงศ์ธนูครับ สวัสดีครับน้องบอมครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพอดี Power Teen นี่เป็นชื่อเล่นใช่ไหมครับ
ครับชื่อเล่นครับ
แล้วชื่อเต็มๆล่ะครับ Power Teen คือเครือข่ายอะไรครับ
อ๋อ Power Teen นะครับ ชื่อเต็มๆก็คือเครือข่ายพลังเยาวชน นักรณรงค์เฝ้าระวังภัยแอลกอฮอล์จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับผมหลายคนนะครับก็สนสนใจในเรื่องของกลุ่ม Power Teen เนี่ยเห็นมาคึกคักในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาที่ผ่านมา อยากทราบว่ากลุ่ม Power Teen จริงๆแล้วมีความเป็นมาอย่างไรครับน้องบอมครับ
ความเป็นมาของกลุ่ม Power Teen ของเรานะครับ ก็คือเราเป็นเยาวชนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ทำงานด้านการรณรงค์สร้างกระแสในเรื่องของอ่าพิษภัยของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเกิดภายใต้การดูแลของประชาคมงดเหล้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งมีแกนนำที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ แต่ Power Teen เกิดขึ้นได้ก็ เป็นการสนับสนุนเป็นแรงผลักดันที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเราเพื่อมีกลุ่มเยาวชนที่ทำงานในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับผม
ครับเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มเล็กๆของเด็กและเยาวชนซึ่งคิดกันเองทำกันเองโดยมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมา Power Teen ของเราทำงานขับเคลื่อนในเรื่องของการรณรงค์งดเหล้าในเรื่องของกิจกรรมอะไรบ้างครับน้องบอมครับ
สำหรับ Power Teen ของเรานะครับ ก็มีการขับเคลื่อนกิจกรรมมาโดยตลอดนะครับ โดยจะร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในการที่ ประกวดนะครับทูตเยาวชนสร้างสุขพ้นทุกข์ปลอดเหล้าซึ่งเป็นตัวแทนในในอ่าที่ผ่านมานะครับ และทีนี้ หลังจากที่มีทูตเยาวชนแล้วนี้ เราก็มาคิดกันว่าเราน่าจะมีองค์กรอีกองค์กรหนึ่งเพื่อที่จะรองรับในการ ทำงานเรื่องการงดเหล้าของภาคเยาวชนก็เลยเกิดเครือข่าย Power Teen ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมาครับผม แล้วก็มีการ ขับเคลื่อนงานรณรงค์สร้างกระแสมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญประเพณีที่เห็นกันนะครับ
ครับ
เข้าพรรษาเทศกาลอาหารนะครับ แข่งเรือปลอดเหล้า แล้วก็ตามการจัดงานของภาครัฐหรือการจัดงานของหน่วยงานต่างๆนะครับ
ก็เรียกได้ว่ามีกิจกรรมที่ต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วคราวนี้เห็นทำงานเยอะๆเห็นน้องๆทำงานการคิดกันหรือว่ามีกระบวนการการทำงานในรูปแบบต่างๆตามกิจกรรมที่น้องๆคิดกันขึ้นมา อยากทราบว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคในการทำงาน บ้างหรือไม่ครับน้องบอมครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็คือการทำงานก็ต้องมีอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ที่ เราอ่ายกตัวอย่างใหญ่ๆก็จะเป็นในเรื่องของ เด็กและเยาวชนเราส่วนใหญ่นี่ก็คือเรียนอยู่ในสถานศึกษานะครับก็บางเวลาอาจจะไม่มีเวลามาทำงานนะครับในจุดนั้นเราก็ ตัดปัญหาไปอาจจะเป็นเวลาว่างช่วงที่ว่างหรือ ช่วงที่เขา เสร็จสิ้นจากการเรียนก็มาร่วมทำกิจกรรมกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเครือข่าย Power teen เป็นเครือข่ายใหม่นะครับที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เลย อาจจะนะครับอาจจะยังไม่เห็นภาพที่ใหญ่นะครับในเหมือนองค์กรอื่นๆนะครับในสำหรับสายตาของผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับแต่เราก็ พยายามทำครับทำความดีเพื่อที่จะให้ผู้ใหญ่ได้เห็นได้สังคมได้เห็นว่าองค์กรก็มีองค์กรเยาวชนเกิดขึ้นมาเลยอีกองค์กรหนึ่งแล้วนะครับ
ครับและก็สุดท้ายนี้ครับก่อนที่เวลาทางรายการเราจะหมดนะครับอยากจะให้น้องบอมในฐานะเป็นผู้ประสานงานของกลุ่ม Power Teen ได้ฝากข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการงดเหล้าหรือว่าพิษภัยของแอลกอฮอล์ให้กับน้องๆเยาวชนที่ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ครับ
สำหรับคำว่าเหล้านะครับหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับที่ เกิดขึ้นมานะครับก็มันก็อยู่กับสังคมไทยมาเป็นเวลาช้านานนะครับหลายร้อยปีแล้วนะครับ แต่ทำไมถึงมาหนักเอาช่วงตรงนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเกิดจากเยาวชนนะครับที่ ที่หลงผิดอยากรู้อยากลองต่างๆนะครับดังนั้นแล้วนะครับการงดเหล้าหรือการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ ผมอยากให้ทุกคนคิดว่าเราจะต้องเริ่มจากใจเราก่อนตัวเราเองนะครับเพราะว่าการที่เราเป็นเยาวชนนี่คือเราต้องเป็นอนาคตของชาติที่ดีใน อนาคตต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าการที่เราจะลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้นี่ เราจะต้อง มีการ ที่จะ กระตุ้น เตือนแล้วก็สร้างกระแส นะครับและที่สำคัญนะครับเยาวชนไทยจะต้องสนุกได้โดยไร้แอลกอฮอล์ครับผม
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับต้องฝากคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับรายการ Zone Teen ของเราว่าสนุกได้ไร้แอลกอฮอล์และก็อย่าลืมนะครับขอให้คุณผู้ชมมีความสุขกับการงดเหล้าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาสำหรับวันนี้รายการ Zone Teen และผมต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ